สวัสดีครับ
Fast as fuck, boy.
แกตัวเอง
Enemy spotted.
Um.
Hey! อันนี้อย่าโดนตู่ใช่ไหมล่ะ
ใจลิงกับปู
มันเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
Sorry sorry.
เหี้ยตายได้โง่
กูตายได้นะแต่กูยังไม่ตายไง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย บอ บอ บอ
ตายหาไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟค่อยไอ้เหี้ย
แกจะทำอะไรเนี่ย
หนึ่งหนึ่งเบ้าหนึ่งหนึ่งกับกูเบ้า เอาเบ้า ตัวตัวกูเบ้ากูอยากโดนเปิดวะ จัดให้กูหน่อยดิ
ควายเพอเจอร์เพอเจอร์มากเกินไปแล้วจริงๆในเหี้ยมาดูการ์ตูนเยอะเลยตัดไปนู่นเลยกาตาหมาเลยคนตีขี่ในหน้าที่จะได้ยิบหาย
อ่ะรอเหี้ยอะไรอ่ะก็มาดิ
มันเหี้ยอะไรวะไอ้สัสยัดแม่งเลย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Free Fire เริ่มต้นเพียง สิบสอง บาท ถูกโคตรๆมีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม พร้อมโปรจัดหนักจัดเต็ม เติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com หลังเติมมีเงินคืนเป็นส่วนลดได้อีก อยากเติมผ่านไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเข้าไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
Double kill.
หล่อว่าเท่ซะด้วยอะ
What? แตก แตกสอง
โคตรเลยพี่
อีกสาม
ดูครับ เน็ตมันหลอกหลอน เน็ตกากมันหลอกหลอนยันหน้าล็อบบี้เลยอ่ะ คือแบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะดูดิ ไม่เอ้ย หลอกหลอนยันหน้าล็อบบี้อะครับ เกินไปเปล่า เน็ตมันเป็นบ้าอะไรของมันวะ
แกไม่รอดแน่
Bruh.